เสียงกลางก็จะเป็น สามร้อย วัตต์ เป็นแหลมจรวด ลูกค้าก็จะได้ power หนึ่งตัว power ตัวนี้พันวัตต์นะ เป็นแบรนด์นากาชิ รุ่น เอ็น เค หนึ่งหกห้า แล้วยังมี pre อีกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้พันวัตต์นะ power พันวัตต์ เชื่อมต่อบลูทูธได้ เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ อยู่ในชุด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะ ฟรีค่าขนส่ง เก็บเงินปลายทาง ลูกค้าก็จะมีสายพร้อมหัว Speakon ยาว สอง เมตรเนี่ย สาย หนึ่งจุดห้า นะ สี่ เส้น แล้วก็พร้อมสายสัญญาณเนี่ย ลูกค้าไปถึงก็ไปเปิดได้เลยนะ จะรับประกันให้ลูกค้า หนึ่ง ปีนะ ยกเว้นดอกไม่รับประกันนะ
เมื่อลืมว่าครั้งหนึ่งเขาเคยหากัน โชคดีดากับคนใหม่ คนนั้นก็ยินดีนำถึงน้องเจ็บ
ต่อไปก็จะเป็นชุดสองคูณสองเหมือนกันนะ ก็ดอก ห้าร้อย วัตต์เหมือนกัน เป็นแบรนด์นากาชิของปั๊มนะ เสียงกลาง สามร้อย วัตต์แหลมก็เป็นแหลมจรวด ชุดนี้ก็จะเป็นชุดระบบสเตอริโอ ระบบสเตอริโอก็หมายถึงว่าแยกเบสแยกกลางนะ power ตัวล่างเนี่ย ตัว หนึ่งหกห้านะพันวัตต์เนี่ย ก็จะมาขับเบสฮะ power ตัวบนเป็นรุ่น ห้าสี่ห้า แปดร้อย วัตต์ก็จะมาขับเสียงกลาง สองใบนะ